NPU Care ทุกเช้าที่เราก้าวออกจากบ้าน ไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าวันนี้อาจเกิดอุบัติเหตุ เพราะสิ่งที่อยู่ในหัวของเรา คือการไปเรียนให้ทัน ไปสอบให้ผ่าน หรือรีบกลับบ้านให้ถึงก่อนค่ำ สวัสดีค่ะ ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NPU Care Podcast พื้นที่เล็กๆใกล้ตัว ที่ชวนคุณผู้ฟังร่วมทบทวนความคิด ความหมายของบทบาทหน้าที่ และคุณค่าของการใช้ความรู้ในสังคมอย่างมีความรับผิดชอบ วันนี้ค่ะ ทางรายการอยากชวนคุณผู้ฟังมาคุยกันในเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆค่ะ แต่เรามักคิดว่ายังไม่ถึงคราวของเรา นั่นคือความปลอดภัยทางถนนในชีวิตของนักศึกษา ถนนที่เราใช้ทุกวันคือเส้นทางระหว่างความฝันกับความเป็นจริง และบางครั้งค่ะ การไปถึงปลายทางอย่างปลอดภัย อาจสำคัญไม่แพ้การไปให้เร็วที่สุด นักศึกษาคือช่วงวัยที่เต็มไปด้วยพลัง กล้าคิด กล้าทำ และกล้าตัดสินใจ เป็นวัยที่เชื่อมั่นในตัวเอง และเชื่อว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ แต่บนท้องถนนพลังอย่างเดียวไม่พอค่ะ มันต้องมาพร้อมกับสติและความรับผิดชอบต่อชีวิต ทั้งชีวิตเราและชีวิตของผู้อื่นที่ใช้ถนนร่วมกัน เพราะความปลอดภัยทางถนน เริ่มจากทัศนคติที่เราเลือกทุกครั้งก่อนออกเดินทาง การใส่หมวกกันน็อกไม่ใช่เพราะกลัวถูกจับ แต่เพราะเรารู้ว่าศีรษะหนึ่งใบ คือที่เก็บความฝัน ความทรงจำ และอนาคตของเราเอาไว้ทั้งหมด การไม่ขับรถเร็ว ไม่ใช่เพราะกลัวไปไม่ทัน แต่เพราะเรารู้ว่ามีใครบางคนกำลังรอเราอยู่ปลายทาง และเขาไม่ได้อยากได้แค่การมาถึง แต่อยากได้การมาถึงอย่างปลอดภัย และการไม่ใช้โทรศัพท์ขณะขับขี่ ไม่ใช่เพราะสายสำคัญน้อย แต่เพราะเรารู้ว่าเพียงหนึ่งวินาทีที่สายตาเราไม่อยู่บนถนน ชีวิตหนึ่งชีวิตอาจเปลี่ยนไปตลอดกาล รวมถึงชีวิตของเราเองค่ะ หลายครั้งนะคะ เราคิดว่าวัฒนธรรมเป็นเรื่องใหญ่ เป็นหน้าที่ของผู้บริหาร ของหน่วยงานหรือของใครบางคนที่มีอำนาจตัดสินใจ แต่ในความเป็นจริงวัฒนธรรมเกิดจากพฤติกรรมเล็กๆของคนธรรมดาที่ทำซ้ำในทุกๆวัน และในรั้วของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ คนกลุ่มนั้นก็คือนักศึกษา เมื่อเราขับขี่อย่างปลอดภัย เพื่อนเห็น รุ่นน้องเห็น แม้กระทั่งคนแปลกหน้าบนถนนเส้นเดียวกันก็เห็น สังคมเล็กๆรอบตัวจึงเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะกฎใหม่นะคะ แต่เพราะมีแบบอย่างใหม่ค่ะ นักศึกษาทุกคนจึงไม่ได้เป็นเพียงผู้ใช้ถนน แต่เป็นผู้กำหนดบรรยากาศของถนนเส้นนั้น เป็นผู้นำทางวัฒนธรรมของสังคมในอนาคต ตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอให้เรียนจบ ไม่ต้องรอให้มีตำแหน่ง แค่เริ่มจากการตัดสินใจของตัวเราเองค่ะ เพราะการเคารพกฎจราจร ไม่ใช่เรื่องของความกลัว แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจ คือการเคารพชีวิตของผู้อื่น และที่สำคัญที่สุดค่ะ คือการเคารพชีวิตของตัวเราเอง เพราะผู้นำที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากการบอกให้คนอื่นทำ แต่เริ่มจากการทำจนทำให้คนอื่นอยากทำตามค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ อยากชวนคุณผู้ฟังทุกท่านลองถามตัวเองสั้นๆค่ะว่า ถ้าวันนี้เราขับขี่อย่างมีสติขึ้นอีกนิด ใครจะได้ประโยชน์มากที่สุด คำตอบอาจไม่ใช่แค่ตัวเราค่ะ แต่อาจเป็นครอบครัว เพื่อน และคนที่กำลังรอเราอยู่ปลายทาง มหาวิทยาลัยนครพนม ให้ความสำคัญกับการปลูกฝังวัฒนธรรม การสวมหมวกกันน็อกในกลุ่มเยาวชนไทย ซึ่งเป็นกลุ่มที่เริ่มต้นใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการเดินทางอย่างแพร่หลาย รวมถึงการส่งเสริมความปลอดภัยให้กับนักศึกษา คณาจารย์ และบุคลากรภายในมหาวิทยาลัย เพื่อร่วมกันลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน และสร้างสังคมแห่งความปลอดภัยอย่างยั่งยืนในอนาคต และนี่คือ NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัยนครพนม ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ NPU Care Podcast พื้นที่เล็กๆใกล้ตัว ที่ชวนคุณผู้ฟังทบทวนความคิด บทบาท การตัดสินใจ และเชื่อว่าทุกการเดินทางหลังจากนี้ของนักศึกษา คณาจารย์และบุคลากรทุกท่าน จะเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ความรับผิดชอบ และความห่วงใยซึ่งกันและกันภายในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ สวัสดีค่ะ
NPU Care.